ช่องเล่าเรื่องความเฮี้ยนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับ pang นะคะก็ใกล้จะถึงวันอะไร วันพระใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีงานวัดด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันงานวัดประจำปี ซึ่งเป็นวันพระใหญ่นะคะ ก็จะมีคนเยอะมาก น้องๆคนไหนที่แบบบ้านว่างนะคะ บ้านเหมือนพ่อแม่ว่างนะคะ พากันไปได้เลยนะคะ ที่วัดควนศรีค่ะ มาค่ะ เล่าเรื่องเลย เราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับซาโมโตะ ซาโมโตะนั้นเป็นหญิงชราที่เวลาเธอพูดอะไรไป สิ่งที่เธอพูดนั้นจะเป็นจริง ซึ่งน้องๆเคยดูกันใช่ไหมล่ะ พี่ก็อาจจะรู้กันนะคะ ซาโนโตะนั้นเป็นหญิงแก่ที่อาศัยอยู่ตามท้องถนน เวลาที่เธอนั้นเบื่อหน่ายกับท้องถนนนั้น เธอจะหายไปอย่างลอยนวล ไม่มีใครหาเธอได้ ซึ่งเวลาใครมาด่าเธอบอกว่าเธอออกไปได้แล้วลูกแก่บ้า เธอนั้นจะบอกว่าสิ่งที่ฉันพูดไปจะเป็นจริงทั้งหมด ถ้าแกนั้นสาปแช่งใคร คนนั้นก็จะตายค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าอุทาหรณ์นะคะ พอเด็กๆนะคะ ควรเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ เดินไปไหนห้ามไปทักแกเด็ดขาด ถ้าเจอหญิงแก่นะคะ ห้ามไปทักเด็ดขาดเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเล่าอีกหนึ่งเรื่องค่ะ มีสอง ใช่ เราจะมาเล่าอีกสองเรื่องค่ะ เป็นสองเรื่องเนาะ มาเล่ากันเลย เดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะ ณ หมู่บ้านห่างไกลผู้คน มีเด็กสาวคนหนึ่งวัย 9 ปี เธอนั้นมีชื่อว่าวัยรุ่น วัยรุ่นนั้นอยู่กับพ่อแม่ แต่พ่อกับแม่ของเธอนั้นได้เสียชีวิตลงอย่างไร้สาเหตุ ไม่มีใครพบตัวพ่อกับแม่ แต่พบศพกลางป่าใหญ่ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวอยู่จึงเจอ ซึ่งข่าวนี้ก็เป็นข่าวดังเป็นอย่างมาก จึงเธอนั้นก็เสียใจ แต่เธอมีแม่ มีแม่เฒ่าอยู่ แม่เฒ่ารับเลี้ยงเธอดีมาก จนทำให้เธอนั้นคลั่งไคล้กับแม่เฒ่า และรับแม่เฒ่าเป็นแม่แท้ๆ แม่เฒ่านั้นรับก็รับเป็นลูก ทั้งสองคนแม่ลูกใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่งไฟนั้นได้ไหม้ เพราะว่าลืมปิดเตาแก๊ส แม่เฒ่านั้นได้อยู่ข้างในแต่เธอไปเล่นอยู่กับเพื่อน เธอนั้นแม่เฒ่านั้นได้เสียชีวิตลงเพราะว่าโดนไม้คลอกตายโดนไฟคลอกตาย ซึ่งแม่เฒ่านั้นก็หายตัวไปอีกแล้ว แต่ไปพบศพพบแค่กระดูก ซึ่งเธอก็ไม่เหลือใครอีกแล้ว จึงเป็นคนขอทาน หลังจากนั้นวิญญาณทั้งสามคน พ่อแม่แม่เฒ่า ได้ตามเธอ ถ้าวันไหนเธอรับเลี้ยง เธอเจอคนที่ดีแล้วรับเลี้ยงเธอได้ คนที่รับเลี้ยงเธอจะตาย เพราะว่าโดนพ่อแม่ เพราะว่าโดนวิญญาณอาฆาตแค้นตามหลอกหลอน เรื่องนี้นะคะเป็นอุทาหรณ์มาก ใครที่อยากจะฟังอีกก็คอมเมนต์ลิงก์ด้านล่างนี้เลย แล้วน้องๆนะคะ ใครที่ลูกใครที่บ้านไหนเนี่ยค่ะ เป็นทางผีผ่าน ระวังตัวไว้ให้ดีค่ะ บ๊ายบาย